ครับผม
เล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
เล่าไม่ได้ครับวันนี้ทุกคนต้องรอดูนะฮะ สิ่งสำคัญผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมัน มันมีความสุขวัยเด็กนะครับที่จะเห็นภาพยนตร์แอคชั่นหรือแบบซูเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับแล้วแล้วสิ่งสำคัญคือวันนี้ หนังที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีแค่แค่บทแอคชั่นอย่างเดียวมันมีดราม่ามันมีเส้นเรื่องที่หลากหลายสิ่งสำคัญมันมี comic เป็นอนิเมะซึ่งเป็นเป็นหนังสือการ์ตูนซึ่งเฮ้ยแล้วมันมันถ่ายทอดออกมาได้ ได้ต่อเนื่องแล้วเขาเรียกว่า smooth ในเรื่องของของการถ่ายทำและการเรียงร้อยในเรื่องของการตัดต่อสิ่งสำคัญมันจะมีเรื่องของ music score นะครับแล้วก็ซาวด์แทร็กซึ่งมันจะต้องเข้ากับหนัง มากกว่านั้นคือจริงๆแล้วมันเป็นมุมมองของผู้กำกับ นะครับที่ที่มาสร้างวิมานในอากาศให้กับพวกเราก่อน แล้วเขาสามารถทำได้จริงแล้วมันทำให้คนดูรู้สึกเหมือนเราได้ว่าเฮ้ยเราเหมือนกลับไปเป็นแบบ มีความสุขวัยเด็กอะที่ที่ได้ดูหนังแฟนตาซี ซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นแล้วแล้วมีเหมือนเหมือนเราได้เป็นพระเอกหนังการ์ตูน หรือหนึ่งส่วนหนึ่งของตัวแสดงในหนังสือการ์ตูนนั้นๆ
หลายคนบอกว่าเรื่องนี้คือเป็นฮีโร่เป็นผู้หญิงด้วย
ครับ
ยังไงบ้างคะอ่ะพี่พลอย
ค่ะเราก็เล่นเป็นเหมือนนักฆ่านะคะ ที่หน้าตาอาจจะดูแบบว่าหนุ่มหนิมไม่น่าจะแบบว่าเป็นนักฆ่าได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นพลังหญิงเนาะก็คือแบบว่าเป็นนักฆ่าที่แบบเก่งมากๆนะคะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นแบบว่าฉากแอคชั่นเยอะมากๆ แบบว่าจุใจก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ
พี่เด่นพี่เด่น
ครับ
พี่เด่นแล้วสิพี่เด่นพระเอก
ครับคำถามว่าไง
คำถามว่าไงอยากพูดอะไรก็พูด
ก็เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ค่อนข้างดูเดือดมากและคิวแอคชั่นดีมากๆเอ่อผู้กำกับแอคชั่นทำคิวได้แบบ perfect มากๆเลยและทุกคนทำงานได้อย่างราบรื่นครับ
ครับผมอยากคุยกับผมนะครับอ๋อครับก็ก็จริงๆก็ขอบคุณคุณลีครับที่เลือกให้เล่นบทหว่องครับเพราะว่าจริงๆก็เอาจริงส่วนตัวก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเหมาะกับบทนี้เท่าไหร่แต่ว่าด้วยด้วยมุมมองของ ของคุณลีเนี่ยเขารู้สึกว่าเราเหมาะกับบทนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเล่นบทนี้ครับ ไปต่อ
คุณแล้วล่ะมาเลยคุณแล้วล่ะ
มาเชิญ รู้สึกยังไง
อะไรนะ ก็พี่เต๋อบอกถามอะไรไม่ได้เลยภาพยนตร์เรื่องนี้ อ้าวความพิเศษดีกว่าสำหรับการแบบฉากบู๊ฉากอะไรใดๆหลายคนรู้ Kittythekiller อ่าย่าย่า Kittythekiller
หลายคนหลายคน teaser ค่อนข้างโหดแต่ว่ามันก็มีมุมเป็น comic มีการ์ตูนด้วยมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆ เรื่องนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่บู๊เนี่ยเราจะเห็นเป็นผู้ชายเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ว่า Kittythekiller ใครจะคิดว่าตัวเล็กๆ แบบนี้หน้าตาแบบนี้คือโหดมากนะคะ อย่างเจนนี่ก็คือรับบทเป็นไวเลตก็คือเป็นหัวหน้าบอสหัวหน้าพี่เต๋าอีกทีซึ่งสั่งฆ่าลงไปอีกที
อย่า spoil เยอะนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้พอนะคะ ก็อยากจะฝากด้วยเพราะว่าเป็นแนวที่ค่อนข้างใหม่นะคะ แล้วก็น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนภาพยนตร์ไทยเลย แล้วก็มีความลูกเล่นเป็นเหมือน comic ซึ่งหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากแบบหนังต่างประเทศแต่คราวนี้ก็มีมาแบบสไตล์ไทยก็อยากจะฝากไว้ด้วย เป็นเหมือนแบบ girl power นิดนึง
ครับมาถามรุ่นใหญ่ของเราบ้างดีกว่าครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างพี่เจอน้องๆ
ครับ
หนูหนู
ก็เราจะเห็นนะครับมีมีหลายหลายวัยมากนะครับ ตั้งแต่รุ่นพี่ปูเองมาน้องเต๋าแล้วน้องๆทุกท่านนะครับ ก็จริงๆมีความน่าสนใจตรงนี้แหละครับ เราได้เห็นทั้งรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กนะครับ มาแจมกันใน Kittythekiller นะครับคิดว่าถามว่าความยากง่ายผมว่าทางคุณลีเนี่ยฮะมีวิธีการพร้อมกับผู้ใหญ่ก็ต้องกำกับแบบหนึ่งรุ่นกลางอีกแบบหนึ่งรุ่นเล็กอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น นั่นคือ skill ของผู้กำกับแล้วครับที่จะต้องถ่ายทอดให้อารมณ์ของหนังออกมาแล้วอยู่ในฉบับเดียวกันได้อยู่ในหนังสือการ์ตูนเล่มเดียวกันหรือภาพยนตร์เล่มเรื่องเดียวกันได้นะครับก็ติดตามชมเหมือนกันนะครับยี่สิบสองมิถุนายนนี้ครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากใครเชิญชวนหนึ่งคนตัวแทนเป็นคุณ
พี่สาวพี่สาว
เต๋า
พี่เต๋า อ่ามา
พี่เต๋าเป็นนางเอก
ไปเด่นคุณไปเลย
หมดเลยพี่เต๋าเป็นตัวหลักเลยนะพ่อ หนังจะเข้าแล้วพ่อหนังจะเข้าสองทุ่ม
ครับก็ขออนุญาต
พบกันหมดนี้เลยนะ
ขออนุญาตฝากนะครับภาพยนตร์เรื่อง Kittythekiller นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับเป็นละครให้เป็นภาพยนตร์ที่
เดี๋ยว
เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ การแอคชั่นที่มีความเป็นการ์ตูนซึ่งหาดูได้ยากมากในเมืองไทยอยากให้ทุกคนได้ติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ
ใช่ค่ะ
พูดได้ดีแต่มันเป็นหนังนะ
เป็นหนังภาพยนตร์ครับใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ